แล้วทำไมถึงถึงไอ้นี่อ่ะถึงเล่นกันต่ออ่ะกูชุบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้พี่
ฮะ
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมา
ไอชวน อะไรนะ ชวนทำไม
ผมจะออกผมจะออกแล้วผมขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วมันก็มาตีผมตกรถ
อ๋อเหรอ
เออ
มึงไม่อยากจบเหรอ อยากเล่นต่อเหรอ งั้นรอเนี่ยแหละรอเนี่ยแหละอยากเล่นกับแม่งต่อ ฮะ กูสายปล่อยให้ชุบไอ้เหี้ย โง่ยิบหายเลยสัตว์โดนปากหลาม
อะไรมึงไอ้ควาย
โง่ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยละ ฮะไม่อยากจบเหรอไอ้สัตว์ ลุกมาดิ
เล่นมากใช่ป่ะไอ้เหี้ย
มึงลุกมาดิมึงลุกมาดิมึงลุกมาดิเหี้ยมึงไม่ลุกมา ฮะ ควายโง่ไอ้เหี้ย จะห้าแสนจะล้านหนึ่งกูไม่สนใจหรอกผิดกฎประเทศแล้วไม่ผิดกฎกูก็ไม่นั่นอ่ะ ถ้ากูยิงมันไม่ให้มันลุกไงทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้กากไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ มาไล่ทุบกูตรงรถเฉยเลยผมจะออกแล้วพี่แม่งมาทุบกูตรงรถเฉยเลย
ก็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 เราปล่อยให้มันชุบ reset แล้วไม่ออกมาเกียร์นะทำไมอ่ะมันมันอยากอยากอยากไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้ก็ปล่อยไป reset ไปแล้วเหี้ยไม่จบ
พี่อันนี้เล่นจบ
อยากจะเล่นไง ก็มาร้องไงไอ้เหี้ย
โอเค
ดูมึงทำตัวเลยควย
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวให้ไป ให้หมอชุบก่อน
ทุบกูเลยชุนเฉยเลยอยู่รถไอ้เหี้ยบ้าบอกจะให้ออกไป reset
เดี๋ยวครับพี่เฮียเดี๋ยวครับเฮีย
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับเฮียเดี๋ยวครับเฮียเฮียเดี๋ยวครับเฮีย
ครับ
โอ้ยเฮียผมอยากตีอ่ะ
เอาแม่งดิเดี๋ยวเออรอพี่เกตนะ
เหลืออีกสองศพแล้วอะถ้ามาน่าจะไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวนิดเดียวเองพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงไปไหนเดี๋ยวให้ไปดิมึงรีบไปไหนอะรีบไปไหนเดี๋ยวให้คุยดิมึงรีบไปไหน ฮะ
เออตู้ไฟไม่หมดเลยเฮ้ย
หนีอ่ะมึงหนีเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงคุยก่อนมึงรีบไปไหนตอนนี้รีบเหรอ
หมอครับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับหมอ
ร้อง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 ดิร้อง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 ดิ
มึงมึง
บับกันนะคะ
ไม่มึงรีบเหรอ
ไอ้
ฉีดยาไหมครับ
มึงคุยกับกูกวนดิ
มึงรีบเหรอเฮ้ย ไม่คุยอ่ะพี่กูถามอ่ะ
เกตพี่เกตพี่เกต
ว่าไง
วันนั้นไอ้นี่แม่งมาเรียกผมเป็นตัวเฉยเลย
เหรอ
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูพี่กูถามอ่ะมึงบอกไหมนะ ฮัลโหลเฮ้ย
โอ้ย
รบกวนไม่ทำร้ายร่างกายต่อหน้าหมอนะครับ
หรอมึงอยากเล่นไม่ใช่หรอ
หมอออกเลยครับตู้ซ่อมไฟยังอยู่หมอหมอตู้ซ่อมไฟยังอยู่ครับ
เอามึงจะรีบไปไหนมึงอยากเล่นไม่ใช่หรอ
ไปแล้วไปแล้วพี่เกต
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะมึงอยากเล่นไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมึงไปไหนมึงจะรีบไปไหนกูคุยก่อนเนี่ย ไอ้ยไม่มึงมึงมึนจังอ่ะมึงมึนจังอ่ะกูถามว่ามึงอยากเล่นหรอ
ลูกพี่มาสั่งอยู่เปล่าลูกพี่มาสั่งอยู่เปล่าลูกพี่มาสั่งอยู่เปล่า
ฮัลโหลอยู่ปะ
ลูกพี่มาสั่งอยู่เปล่าพวกยี่เรื่องผมรู้แบบเยอะไอ้น้อง
ครับ
ครับครับพี่ว่าไงครับ
เนี่ย คือจะรีบไปไหนกันอ่ะ
จะรีบไปไหน
เออ
ไม่ได้รีบไปไหนครับพี่จะแบบเซ็ตของมารอเล่นใหม่ครับ
หรอ แล้วเมื่อกี้นี้ทำไมพวกพี่ฆ่าพวกเองหมดแล้วแล้วปล่อยให้ refresh กลับมาแล้วทำไมถึงถึงมาตีที่เดิมอ่ะทำไมไม่รอไปเล่นตู้หน้า ทั้งที่น้องเหลืออยู่คนสองคนอ่ะ
ผมเห็นว่ามันนัวผมลงมาเล่นเนี่ยพี่
ใคร
นัวอะไรนัวอะไรเฮ้ย
ใครนัว
นัวอะไร
ผมมาที่หลังครับผมมาที่หลัง
อ่าแล้ว
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
แล้วแล้วใครใครเป็นคนมาตี
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมมาที่หลังผมมาที่หลัง
ไอ้ไลฟ์ใคร
ไอ้ชุดใครวะมาตีเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นี่มั้งเนี่ยเนี่ย
ไอโอโซนเหรอ
เนี่ยไอ้เนี่ย
ใช่เหรอครับ
อันนี้ใคร ไม่มึงไม่ไม่มีใครไม่มีใครยอมรับเหรอ
ผมผมไปค้างกันเนี่ยเนี่ยก็ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ชุดดำเนี่ย
สัตว์เอ้ยแม่งเงียบเลยว่ะ
โหลเองปะ
เฮ้ย
พี่เตีย ใช่ไหม
ตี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 เหรออยากอยากเล่นต่อเหรอ
ไม่ไม่ได้ปล่อย reset เหรอตอนแรกอ่ะ
อ่ะ
ก็ reset ไปแล้วนี่
ผมเห็นตู้แฟมยังไม่หมด
ไม่กูปล่อยให้มึงมึงฆ่ากูฆ่าพวกมึงหมดแล้วไม่ใช่เหรอก็ปล่อยให้ reset ขึ้นมาแล้วนี่ แล้วพวกกูออกกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอเหลือแค่คนเดียวน้องกูขับมอเตอร์ไซค์แล้วพวกมึงมาตีทำไม ไม่พอใจเหรอ
ไอสัตว์เงียบเหรอเงียบเหรอมึงไอสัตว์เงียบไปไปไป
แล้วแล้วเจตนาออกเลยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเล่นต่อนะขี่ออกแล้วนะมาทุบไล่ทุบเนี่ยคืออะไร ถามก็ไม่ตอบ
เดี๋ยวก็ร้องอีก
หรือเปล่า
ไปเดี๋ยวก็ร้องอีกไอ้เหี้ย พวกมึงกับตัวร้องเลยโง่บอกให้น้อง
คนไหนอะคนไหนมันทำอะ มึง
ก็มันนั่นแหละที่มันที่มัน
ที่มันชุบเนี่ย
มึงอยากเล่นเหรอ ฮะ ฮัลโหลเฮ้ย เขาปล่อยให้มึง reset แล้วไม่ใช่เหรอ ฮะพวกกูฆ่าพวกกูฆ่ามึงไปแล้วนี่แล้วพวกมึงก็หมดแล้วนี่แล้วกูปล่อยให้ reset แล้วนี่ เออ
ผมผมไม่รู้ว่าพี่ผมเกิดมาแล้วผมเห็นเขาได้นี่ไง
มึงอยากจะเล่นมึงอยากจะเล่นตู้เดิมถูกต้องไหม
ให้มันอธิบายดิอันนี้อันนี้คืออันไหนอ่ะอันไหนลองอธิบายดิอันนี้คือไหน มึงเห็นเขาทำอะไรอันนี้คือไหนอ่ะอธิบาย
มีไอดีเหรอ
ถ้ามึงมึงตอแหลมึงโดนนะ
อ่าอันนี้อันนี้คืออันไหนอ่ะ
ก็ผมเห็นตู้ไฟมันยังไม่หมดครับพี่ผมเลยติดต่อ
อ๋อตู้ไฟไม่หมดก็ตีต่อ
งั้นเราก็หลุมมันเรื่อยๆไม่ต้องซ่อมดิพี่งั้นอ่ะ
อ๋อมึงมึงยาวแบบนี้ใช่ไหมมึงยาวแบบนี้ใช่ปะ มึงไม่เห็นพวกกูตีมึงเสร็จแล้วกูออกไปแล้วไปอีกตู้หนึ่งแล้วแล้วก็ปล่อยให้มึง reset แบบง่ายๆฟรีๆอ่ะมึงไปชุบกันไม่ใช่เหรอ แล้วคือปล่อยมึง reset ทำทำเหี้ยอะไร ฮะ
นี่ผมไม่รู้ครับผมตายอยู่ไงเกิดคนท้าย
ไม่รู้เหี้ยอะไรกูพูดถึงตอนมึงมีชีวิต ตอนมึงมีชีวิตแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้วกูถามตอนดนตรีว่าจะเล่นต่อไม่มีใครพูดมึงเบาทำไม
อ้าวเบาน้องกูถามเนี่ย
คือพวกกูสองคนแล้ว
เป็นใบ้เหรอ
มีอาการเหรอคือไงหรือไง มึงออกอาการถูกปะพวกกูเหลือแค่สองคนเนี่ยคือมึงแค้นถูกปะแล้วมึงออกอาการ
ครับพี่ ไม่คือเมื่อวานเมื่อวานผมก็เล่นเมื่อวานผมก็เล่นแล้วแล้วคือเมื่อวานแบบว่าไอ้กบมันเล้าไงมันแพ้แล้วมันโดนเล้าไง ไอ้สี่อะเมื่อวานก็เล่นใช่เมื่อวานก็เล่นมันโดนเล้า มันโดนเล้าเมื่อวาน
ไอ้อย่างนี้อาการมันออกจริงนะ
ได้นั่นอยู่ไหนอะเอาไอ้เหี้ยตัวนั้นมาดิไอ้กบไอ้ที่ขับแท็กเมื่อกี้มึงตามมันมาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่แหละพูด
ตัวเดียวกันเหรอสรุป
ไอ้นี่เหรอไอ้ลูกกบ
อะไรนะ
กูงงเลยไอ้ขนาด
ตัวนี้เหรอ
ไอ้ไรลักเอวีซ่อมไปก็ไม่เห็นมีปัญหามาไล่ตีกับมึงเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ก็คืออยากมีปัญหาว่างั้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหี้ยอะไรไม่ใช่แล้วน้องกูถามบอกว่ามึงจะเล่นต่อเหรอแล้วมึงไม่พูดล่ะ
มึงแบบเหมือนมึงไม่มีกระจิตใจคุยอ่ะตอนเนี้ย
ต้องรอบอสมาคุยมั้ง
ยังอีกยังอีกเอาเอา
ที่นี่หมื่นชิบหายเลย
พี่คิดนานยังไงคิดนาน
คิดนานเหรอมึงคิดนานเหรอฮะมึงคิดนานเหรอฮะ คิดนานเหรอ
ไอ้ตัวนี้
คิดนานเหรอ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ปะ
มึงคิดนานเหรอฮะไอสัตว์คิดนานเหรอ สัตว์เอายืนมึนมึนเหรอมึงมึนเหรอฮะ มึนเหรอ
นี่จะทำตัวอย่างนี้แล้ว
มึนเหรอไอสัตว์มึนเหรอ
อ่ะมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องซ่อมตู้ไฟตู้นี้นะให้หมอชุบ
เอาไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรแล้วมึงตัดยาว
ไม่มี อยากเล่นเด็กมันอยากเล่น
อืม
อะไรนะพี่
อันนี้ใครเนี่ยโดนัทเหรอ อ๋อ โทษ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 อินไปไหนครับ มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่เกตผมบอกให้ แต่เมื่อวานอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนี้เมื่อวานก็ได้เล่นไก่เน็กผมอ่ะ ไอ้พวกคิดเนี่ยมันมีอาการเว้ย
เออมึงมีอาการเหรอ
รู้ว่าความความรู้ว่าความเก่งของมันคืออะไร
อืม
แม่งอยู่ดีมันคือมันตายหมดเว้ยแล้วมันมีแท็กคันนึงไม่รู้ว่าใครอยู่ดีขับรถไปชุบมันไม่ไม่ไม่ได้มาชุบมันดิเอาเอาศพมันออกไปชุบข้างนอก ก็มาเล่นต่อ แต่เมื่อวานผมผมไม่รู้ไงว่าว่าต้องทำตัวไงเมื่อวานเลยปล่อย ตอนนี้ก็มีการอีกวันเนี้ย บ้านเห็นในเน็กไง เกรงใจหน่อยเฮ้ยเกรงใจคนกูแม่ง มันบางโบไอ้เหี้ยต่อไปนี้ไม่เกรงใจแล้วสัตว์ เอาไม่กบได้เลยเมื่อวานอ่ะไอ้กบก็อยู่
เฟี้ยวเหรออ่ะน้องเอ็งเฟี้ยวเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมึงก็พูดดิไอ้เหี้ยเขาพูดเขาคุยกับมึงมึงก็ตอบดิน้อง
เออ แล้วแล้วทำไมมึงอยากเล่นน่ะทั้งที่มึงก็เห็นแล้วว่าออกไปแล้วทำไมเหลือคนสองคนเขาปล่อยมึง reset แล้วอ่ะ ใครเป็นคนไปชุบมึง คนไหนเป็นชุบชุบมึงที่มึงบอกอะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่จำไม่ได้แล้ว
มึงก็ถามดิ
ได้วันนี้รอสักคนเดี๋ยวพี่ไปเพิ่ม ต้องไหนฉีดยาบ้างครับ
เอา
ฉีดหมดเลยครับ
มึงก็ถามดิ ว่าใครเป็นคนชุบมึง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไม่ว่าใครเป็นคนช่วยผมพี่ ตอนที่ผมเกิด
แต่เราแต่รอบนี้แต่รอบนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปทำมันนะพี่แต่มันจะโดนไอ้นี่ เพราะรอบเมื่อกี้มันมีตู้ไฟไง เออก็ยอมแล้วก็ทำ
ไปนะ เรียบร้อยครับ
นะไอ
เอาเหี้ยไงไอ้เหี้ย
ไอ้ตรง
มีหนึ่งศพผมไม่เห็น
ไอตรงนั้นอ่ะใครเป็นคนไปชุบที่ปล่อยให้ reset อ่ะใครเป็นคนไปชุบ
ขอโทษครับ
ฮะ
เฮ้ยมึงตอบเดี๋ยวไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ย
นะกูพูดตรงๆนะมันจะไม่มีปัญหาเว้ยแค่มึงตอบชัดถ้อยคำเว้ยมันยากอะไรวะ มึงมาตีมึงเนี่ยมันมันน่ารำคาญเว้ยมึงรู้เรื่องปะ
มึงตีมือ
ไอ้เหี้ยมันทำให้คนทำให้คนมันรำคาญเว้ย
อะไรล่ะ คุยกับเด็กอายุแปดเก้าขวบอยู่เหรอ
มึงพูดชัดถ้อยคำจบเรื่องจบแยกย้ายแค่นั้นจบมึงโตยังเนี่ยถามดิ
มันไม่กล้าพูด
เดี๋ยวรั่วดิ
แล้วกูถามว่าใครเป็นคนมาชุบมึงตรงนั้นน่ะ
มันมา
เนี่ยที่พวกมึงเกิดมาใครชุบ ฮะ
ผมถามพี่อยู่นะครับพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงมึงมึงเกิดมาได้ไงอ่ะ
มึงถามอะไรมึงมึงถามมึงถามยังไงเนี่ย
ถามว่าใครชุบผมแล้วเขาก็บอกว่าจังหวะนั้นไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะแล้วใครชุบพวกมึงมาตรงนู้นนะที่มึงเกิดกันมาน่ะ
ผีหลอกไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่มีใครชุบหรอก
ก็พวกมันนั่นแหละก็เห็นอยู่
หรือว่าตัวละครลับแบบเมื่อวาน
ไม่พวกมันนั่นแหละกูเห็นมันชุบกันเองมันวิ่งออกมาจากบ้านอ่ะ
ใครเป็นคนชุบตรงนั้นเฮ้ยมึงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยมึงมึงอ่ะกูคุยกับมึงอ่ะฮัลโหล อยู่กันอ่ะ ทำไมพวกมึงเบ้ากันจังวะ มันเบ้ามันพากวนส้นตีนด้วยรู้ปะ
น่าจะชุบกันตรงบ้านข้างบนครับแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่าง
บ้านข้างบนอ่ะตายหมดแล้วไอ้เนี่ยตายแล้วไอ้กางเกงขาวอ่ะไอ้ที่โดฆ่า เออมึงไปตายตรงนู้นตรงบ้านแล้วใครชุบมึงเกิดมา
ก็จะมีชุบในบ้านครับเพราะว่าผมก็เกิดในบ้านตรงข้างบน
ก็ก็ในบ้านไงใครเป็นคนชุบเกิดมาคนแรก
ไม่แน่แน่ไม่แน่ใจแล้วไม่ได้สังเกตครับว่าเป็นใคร
มึงนั้นมึงก็หาตัวชุบมาดิ เออถ้ามึงฝังไม่สังเกตอ่ะมึงหามาตอนเนี้ย
ปะเจี๊ยบ
ที่ที่ด้านบนใช่ไหมครับตอนแรกอะผมเล่นอยู่ตรงนี้ตรงขอบบ้านสนามตรงหนามกอล์ฟเนี่ยครับแล้วผมก็ไล่ขึ้นไปชุบด้านบน
ทั้งหมดไปแล้วเย้ย
คือมึงจะบอกว่ามึงไม่ตายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตอนแรกตายแล้วก็มีคนมาชุบตรงนี้
อ่ะคนมาชุบกับคนที่ชุบมึงอ่ะคือใคร
ก็ ตอนเล่นกันเนี่ยเหรอแต่ไม่แน่ใจว่าใคร
มันหมดไปแล้วเออกูออกมามันหมดไปแล้ว แล้วเมื่อกี้น้องน้องมึงก็บอกอยู่ที่เล่นต่อก็เพราะว่าไฟมันมันมันอยู่ตัวไฟมันอยู่มันก็เลยเล่นต่อ คือมึงจะหาตัวคนที่ที่ชุบมึงไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมอ่ะตายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมก็มีน้องอ่ะมาชุบแล้วผมก็เลย
น้องน้องน้องคือคนไหน
ไม่แน่ใจเลยครับ
ได้ไงถ้าไม่แน่ใจมึงก็ต้องหาดิ บอกมึงเล่นกันอยู่ไม่กี่คนเมื่อกี้นะ
อ้าวคนมาเมื่อกี้เนี่ยไอ้ไอ้คนไอ้คนที่ขับแท็กหนีไปอ่ะเรียกมันมาดิ อาจจะเป็นมันก็ได้นะ
พี่เกตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ขับแท็กอ่ะที่ยิงตกเมื่อกี้นะ เกตแล้วเราจะโดนเรื่องอันนี้เป็นอ่ะ กดกดยังเลยเล่นเล่นท่อไฟมีปัญหาไปไหนพี่โดนบาดดาวน่ะ โดนดาวอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวโดนประจานหน่อยเฮียโดนประจานไปน่ะ ทีมเพจแม่งเล่นท่อไฟมีปัญหาเฮีย
น่าจะเป็นน้องที่ขับแท็กมั้งครับแต่ว่าน้องมันออก
ออกอะไรเมื่อกี้ยังมีปัญหายิงกับมันปากดีอยู่เลย
ครับน่าจะเป็นน้องคนนั้นแหละครับ
อืมแล้วมันไปเมื่อกี้มันไม่เห็นหรอว่าพวกมึงมีปัญหาอยู่อ่ะมันรีบไปไหน
ก็มันคือตัวปัญหามันก็เลยหนี
เรียกมาดิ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 เรียกมาเลยก็บอกแล้วไอ้คนนั้นน่ะเรียกมาเลย
มึงไม่คิดว่าการทำพวกมึงมันแปลกๆหรอวะ
คือมันจบไปแล้ว
ล้อล้อหลอกอ่ะ
ไอ้ไอ้แค่นั้นอ่ะมันมันอยู่ในวงไฟปะกูอยากรู้
อยู่ครับอยู่
อ่ะคือพวกมึงตายหมดแล้วแล้วกูปล่อยให้ reset คนนึงเมื่อกี้เนี้ยมึงยังงงอยู่ใช่ไหมก็คืออยากเล่นต่อว่างั้นเอาไหม
อยากโดนย่างหรืออยากโดนต้มแค่นั้นพอ
เอาไหมเอาสัก
ไอ้ไอ้เป๊กกี้มัน
สี่สิบห้าสิบใบก็ได้
เป๊กกี้มันต่อดิ
ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไรอะไรมันไม่เป็นไรได้ไงก็มึงอยากเล่นนี่ไงทรงมึงอยากเล่นตั้งแต่แรกแล้วไง
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ไม่เล่นครับ
ไม่กูจะเล่นแล้วก็กูอยากเล่นแล้วนี่ไง
อยากเล่นเนี่ย
เออติดไงติดเหมือนมึงเมื่อกี้นะแบบไฟแบบ
คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่เกศครับพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่ชายไฟก็โดนล้อครับทอมไฟก็โดนล้อ
มันเล้าแหละ
ก็ไอเน็กครับพี่ไอเน็กเราครับพี่มันบอกว่าชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีเราไหวเว้ยเราไหวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ตั้งแต่เมื่อวานครับครับพี่เสียงดังครับเสียงดังครับพี่
เมื่อกี้กูก็ไม่ไม่อยากเล่นเหมือนกันก็คือปล่อยมึง refresh กลับไปเล่นตู้หน้าต่อก็คือจบแล้วก็ออกแล้วแต่ตอนเนี้ย
อุ้ยบ๊ายบายเลยเหรอ
กูอยากเล่นบ้างแล้วเหมือนมึงอ่ะมึงกำลังจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีเนี่ยตอนเนี้ยแต่กูอ่ะกำลังจะดึงกระชากมึงลงมาเนี่ย
ข้อความข้อไม่พัก
ไม่เดี๋ยวก็มีอีกปะเนี่ยเดี๋ยวก็มีอะไรอีกปะเนี่ยแก๊งนี้มีเฮดซื้อเรื่องไม่ได้ซื้อเรื่องเข้าไฟอะไรปะเนี่ยแขวนอีกโอ้เหี้ยชีวิต
เอาไง
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ก็กูอยากเล่นอ่ะให้หน่อยได้ไหมล่ะเมื่อกี้กูก็ไม่อยากเล่นอ่ะแต่ทำไม
พรุ่งนี้น้องๆที่เราโดนโดนเคาะนะกำลังขี่
เฮ้ยไอ้หนูมึงไม่ตีกูเลยอ่ะตีกูดิ
ตัวขึ้น
เหรอตีกูดิเฮ้ยเหรอ
เล่นซ่อมไฟมัน
ผมไม่ไหวครับ
เล่นซ่อมเล่นซ่อมไม่ใหม่อะไรคือมึงจะมึงมึงจะเอามาไหวแค่แค่ไอ้นี่หรอตู้ซ่อมไฟหรอ พวกกูเล่นกันมาไม่เคยมีปัญหาเล่นเสร็จจบชุบค่อยเล่นต่อรู้ว่าเออมันมันก็คือจบก็คือจบไว้นี่คือพอมึง ปล่อยจบมึงเหลือคนเยอะแล้วมึงมากระทืบคนที่แบบคนช้าคนสองคนเหรอ มันมันใช่ปะ
การวางตัวมึงโง่ง่ายง่ายเลย
ปวดส้นตีนอ่ะ
อ้าวคือมึงเหี้ยกูคุยกับใครเนี่ยกูถาม
เล้าหรืออ่ะมึงมึงมึงไม่จบ
มึงอยากมีอ่ะ
มึงจะขี่หนีโดยไม่ไม่คุยกับพี่กูอ่ะมึงก็รู้เจตนาแล้ว
เออ
คือมึงกะมาปั่นประสาทซ่อมไฟไงแต่มึงไม่รู้ไงว่ามันเป็นยังไง
ไปดิปะไปกูรู้มึงอยากคุยสภาน่าคุยเก่งกว่านี้ไปสภาก็ได้ปะ
มึงเป็นควยอะไรวะไอสัตว์มึงคุยกับหมอชุบได้แต่มึงคุยกับพี่กูไม่ตอบเลยเฮียมึงยืนเหม่อทำเฮียอะไรฮะ
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ย
ฮะมึงยืนเหม่อทำเฮียอะไร
ปะแล้วไปสภาปะไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยเจนเฮียเจนเฮีย
ฮะ
เฮ้ยเฮีย
เกตโหดไปพี่ชาย
เฮียขอเฮียขอ
โอ้ยเฮียเฮียบอเฮีย
เออไอ้เหี้ยแม่งอยากมีปัญหาไอ้สัตว์เดี๋ยวจัดปัญหาให้
โหใจเย็นครับพี่โห
ใจเย็นนะโห
โหนะใจเย็นครับนะ แต่เมื่อวานแต่เมื่อวานเล่นกันก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยพี่แต่เมื่อวานก็แค่แบบผิดผิดผิดใจเรื่องนี้เฉยเรื่องคนที่แบบว่ามันตายหมดเว้ยแล้วแบบว่าคือคืออารมณ์แบบนี้เลยคือมันตายหมดแล้วแล้วมันมีแท็กคันนึงอ่ะไม่รู้ว่าใครมันมันนุ่มศพสายสี่ไปชกข้างนอกแล้วก็ไอ้เหี้ยสายสี่คนนั้นก็มารีเพื่อนอีกแล้วผมก็เหลือน้อยเว้ยแล้วแล้วเนี่ยมันก็เล้ามันก็เล้าแบบว่าชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่ไหวแล้วไหวแล้วซึ่งซึ่งแบบมันก็จบแล้วพี่แล้วมันก็มีตัวละครรับมาชุบอ่ะเข้าใจป่ะพี่พี่เกต
เออมันมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่แต่เมื่อกี้นะคือมันไม่ควรด้วย
เมื่อกี้นะเข้าใจอยู่เมื่อกี้นะ
คือแล้วก็หนีปัญหาขึ้นรถหนีไม่ยอมพูดไม่ยอมคุย
ไม่น่าขับ บี เอฟเลยว่ะเอ้ย
แล้วไอ้โดอ่ะเอ้า
เอ้า
เออไปเถอะเดี๋ยวมาให้มันมา
งงจัดเลยกูกำลังจะขับรถออกเลยแม่งวิ่งมาตีกูไอ้เหี้ย
โดนโดนจะโดนอะไรไปเนี่ยโดนอะไรไปเนี่ยโดนใบไปเนี่ยเฮียโดนใบว่ะเฮีย แรกที่คิดควรคิดเลยคือเรื่องโดนใบเนี่ย ไม่ไหววะ
แจ้งไปวะ
ไม่แทงพี่เฮ้ยผมจะโดนเปล่าไม่เอา
บอกเขาโดนแขวนโอ้โห ตีมันเดี๋ยวก็งอแง
เฮ้ยมีมีเครื่องบินด้วยเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่ไง
เออมันยังไม่หรอสภา